สาวผู้ไทยวันนี้ห่วงสายเหลือเกิน เมื่อเห็นอายถึกเมินแฟนอายเดินห่างลา ไปควงผู้บ่าวมาใส่หน้าใส่ตา เขาหลบหลีหนีหน้าไปเพลินเงินตาเศรษฐี ผ่านมานั้นพอจอมขวัญหวานซื่น แต่เดี๋ยวนี้ขมคืนความหวานความซื่นบ่มี น้องเห็นไอ้สาวน้องก็สาวนะคนดี สาวผู้ไทยคนนี้ยังฮักภักดีกับหนุ่มผู้ไทย เป็นพี่เลอเป็นพี่เลอเป็นพี่เลอใส่เป็นเลอจึงเจอง่ายคือเขาลองลอกอายสิตายย้อนขอบหักเขาสายเอ่ย เธอตัดเจอลืมเขาเด้ออย่าเสียเจอไปเลยพี่ สาวผู้ไทยผู้นี้ยังคอยอ้ายมีเป็นแฟนสายเอ่ย สาวผู้ไทยจะปัวแพ้ใจ ดอกหน้า ความเศร้าโศกโศกาอย่าเอามาใส่ใจ สิ่งที่พ้นผ่านก็ให้มันผ่านพ้นไป น้องฮักจริงจากใจ สาวผู้ไทย คนนี้ยังคอย เป็นพี่เลอเป็นพี่เลอเป็นพี่เลอใส่เป็นเลอจึงเจอง่ายถือเขาลงลอกอายสิตายย้อนขอบหักเขาสายเอ่ย เธอตัดเจอลืมเขาเด้ออย่าเสียเจอไปเลยพี่ สาวผู้ไทยผู้นี้ยังคอยอ้ายมีเป็นแฟนสายเอ่ย สาวผู้ไทยจะปัวแพ้ใจ ดอกหน้าความเศร้าโศกโศกาอายอย่าเอามาใส่ใจ สิ่งที่พ้นผ่านก็ให้มันผ่านพ้นไป น้องฮักจริงจากใจสาวผู้ไทย คนนี้ ยังคอย
แล้วดิฉันขอเปิดงานผู้ไทนานาชาติประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณ
นะคะเราก็จะกวักฝ้ายจากกงฝ้ายนะคะที่อยู่อีกด้านบนนะคะเพื่อให้ฝ้ายได้มาอยู่ที่ อักนะคะหรือกระบอกฝ้ายนะคะ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ
เพื่อเป็นสัญลักษณ์
การแสดง
จะประกอบพิธีเปิด
แสงสีเสียงนะคะตำนานคนผู้ไทย
ด้วยการกวักฝ้ายค่ะ
และต้องขอ
ครับเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังพร้อมกันนะครับ
ขอบคุณนะคะศิลปินจาก สปป.ลาวนะคะสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวน้องสิริพร
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เรานับถอยหลังพร้อมกันนะครับ
ซึ่งเป็นสาวผู้ไทยนะคะจากสปป.ลาวได้มาร่วม
ห้า สี่
ขับกล่อมนะคะใน
สาม
สาม
บทเพลงตำนาน
สอง
สอง
ผู้ไทยแล้วก็
หนึ่ง
เป็นเพลงที่พูดถึงความรักนะคะของสาวผู้ไทยนะคะที่มีต่อหนุ่มผู้ไทยด้วยกันนะคะค่ะสำหรับการแสดงบนเวทีนะคะนักแสดงนะคะจากวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์นะคะได้นำบทเพลงและก็
หนึ่ง
ลาวนะคะสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวน้องสิริพร
การลีลาท่าทางการฟ้อนรำ รังสรรค์มาให้ออกมาสู่สายตาท่านผู้มีเกียรติได้ชมอย่างงดงามค่ะ
ซึ่งเป็นสาวผู้ไทยนะคะจากสปป. ลาว ได้มาร่วม ขับกล่อมนะคะในบทเพลงตำนานผู้ไทยแล้วก็เป็นเพลงที่พูดถึงความ
ค่ะ
รักนะคะของสาวผู้ไทยนะคะที่มีต่อหนุ่มผู้ไทยด้วยกันนะคะ
นักแสดงบนเวทีนะคะ ก็มีลูกหลานคนไทยที่สามารถสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของคนผู้ไทย
ค่ะสำหรับการแสดงบนเวทีนะคะนักแสดงนะคะจากวิทยาลัย
ได้อย่างสวยสดงดงามนะคะ
นาฏศิลป์กาฬสินธุ์นะคะ
วัฒนธรรมความสวยงามของคนผู้ไทยไม่ว่าจะในเรื่องของการแต่งกายการฟ้อนรำศิลปะการแสดงต่างๆจะยง
ได้ นำ บทเพลงและก็การลีลาท่าทางการฟ้อนรำ รังสรรค์มาให้ออกมาสู่สายตาท่านผู้มีเกียรติได้ชมอย่างงดงามค่ะ
ยังคง คู่กับคนผู้ไทยตลอดไปเพราะ เยาวชนที่ยืนอยู่บนเวที เห็นคุณค่าความสำคัญและความสวยงามของศิลปวัฒนธรรมนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในขณะนี้นะคะ
นักแสดงบนเวทีนะคะ
พี่น้องชาติพันธุ์ไทยทุกท่าน
ก็คือลูกหลานคนผู้ไทยที่สามารถสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของคนผู้ไทย
นะคะ ขอขอบคุณท่านประธานในพิธีนะคะ ขอบคุณ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน
ได้อย่างสวยสดงดงามนะคะ
ส่วนราชการ
วัฒนธรรมความสวยงามของคนผู้ไทยไม่ว่าจะในเรื่องของการแต่งกายการฟ้อนรำศิลปะการแสดงต่างๆจะยังยังคงอยู่คู่กับคนผู้ไทยตลอดไปเพราะเยาวชนที่ยืนอยู่บนเวทีเห็นคุณค่าความสำคัญ
ขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ให้การสนับสนุนนะคะ งบประมาณในการจัดงานขณะนี้นะคะท่านประธานในพิธีนะคะ กำลังจะ เดินทางกลับนะคะก็ ถือว่าวันนี้นะคะความสำคัญก็
และความสวยงามของศิลปะวัฒนธรรมนะคะซึ่งในขณะนี้นะคะ
สิ่งที่ท่านนำมามอบให้ในฐานะประธาน
พี่น้องชาติพันธุ์ผู้ไทยทุกท่านนะคะขอขอบคุณท่านประธานในพิธีนะคะ
ในพิธีรวมทั้ง ร่วมสืบสาน เอกลักษณ์การแต่งกายของคนผู้ไทยให้ออกมาอย่างสวยงาม
ขอบคุณ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านหัวหน้าส่วนราชการ
ในนามพี่น้องชาชาติพันธุ์ผู้ไทยไม่ว่าจะเป็น
ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์
พี่น้องผู้ไทยจังหวัดกาฬสินธุ์ พี่น้องจากจังหวัดมุกดาหารสกลนครหรือพี่น้องผู้ไทยทุกที่รวมทั้งพี่น้องผู้ไทยจาก
ที่ให้การสนับสนุนนะคะ งบประมาณในการจัดงานขณะนี้นะคะ ท่านประธานในพิธีนะคะ
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
กำลังจะเดินเท้ากลับนะคะก็
ขอ ขอบพระคุณท่านประธานในพิธีท่านให้เกียรติที่มา
ถือว่าวันนี้กำลังใจสำคัญแล้วก็
ร่วมในพิธีเปิดอันยิ่งใหญ่ในวันนี้ค่ะ
สิ่งที่ท่านนำมามอบให้
ก็ในนามของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ในฐานะประธาน
และก็
ในพิธีรวมทั้งร่วมสืบสาน
คณะจัดงานนะครับทุกฝ่ายนะครับก็ต้อง
เอกลักษณ์การแต่งกายของคนผู้ไทยได้ออกมาอย่างสวยงามในนามพี่น้อง
ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่าน สุดาวันหวังสุภกิจโกศล
ชาติพันธุ์ผู้ไทยไม่ว่าจะเป็น
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
พี่น้องผู้ไทยจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องจากจังหวัดมุกดาหารสกลนครหรือพี่น้องผู้ไทยทุกถิ่นที่รวมทั้งพี่น้องผู้ไทยจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมในพิธีเปิดอันยิ่งใหญ่ในวันนี้ค่ะ
นะครับที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้สำหรับงาน ผู้ไทยนานาชาติจังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ครับและก็ในนามของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ และก็คณะจัดงานนะครับทุกฝ่ายนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านสุดาวันหวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้สำหรับงานผู้ไทยนานาชาติจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ และก็ขอบคุณนะครับไปยังผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงวัฒนธรรมครับ ท่านยุติกา